สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้มาเจอกันยามเช้าๆกับไก่นะคะ ไก่นะคะ ไก่บ้านนะคะ ทุกคนกับเล้าไก่นะคะสุ่มไก่นะคะ ทุกคน พาชมบรรยากาศเมืองบ้านจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สุ่มไก่ สุ่มไก่นะคะ ทุกคนมามาดูไก่นะคะ เดี๋ยวจะล้างจานไปด้วยนะคะ ทุกคน อืม ยามเช้าฝนตกรินรินนะคะ ไก่ขัน ริน ดูไก่ กินข้าวไปก่อนนะทุกคน ดูไก่ดูไก่ ไปแล้ว ล้างจานไปด้วยนะคะทุกคนนะดูไก่ไปก่อนนะคะนี่ไก่บ้านๆนะคะทุกคน ไก่บ้านๆ อ่ะช้อนตก สวัสดีพี่พรพรมาดูไก่เด้อจ้าเด้อตอนเช้า ตื่นแต่เช้านะคะ ดูไก่ดูไก่ไก่บ้านๆนะคะไก่ไก่ <laughs> โอ้ย ไม่มีเวลาทำคลิปเลย กินกาแฟยังพี่พรพรกินกาแฟยัง พามาดูไก่ชน โอ้ยขันอะไรตะวันขึ้นแล้วนี่ นั่งล้างจานไปด้วยให้ดูไก่ไปด้วย นั่งล้างจานเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะ อ๋อ กินข้าวไม่ได้เลย กินได้แต่น้ำ กินได้แต่น้ำ ยาอะไรกินข้าวไม่ได้เลย หยอดน้ำหยอด ใส่น้ำทีละสามสามช้อนอ่ะ ใส่น้ำทีละ ให้กินน้ำทีละสามช้อนอ่ะ ทุกครึ่งชั่วโมง อย่างอื่นไม่รับเลย ใส่ไปก็ออกมาหมด กินไม่ได้ ขอบคุณนะคะ ว่าจะเดินออกไปดูเขาเกี่ยวข้าวก็ไม่มีเวลาไปเลย เกี่ยวข้าวไม่ใช่นาเรานะนาคนอื่นเขาเนี่ยอยู่แถวแถวเนี่ย เนี่ยเลยไปก็จะเป็นทุ่งนาเนี่ย เลยจาก สวนนี้ไปจะเป็นทุ่งนา จะเป็นลำห้วย แต่ไม่มีเวลาพาไปดูเลย ไม่ว่างเลย มาบ้านไม่ได้ไปไหนเลย ดูแต่คนไข้ ดูแต่คนป่วย ไลฟ์ไม่นานนะไลฟ์แป๊บเดียว ทักทาย โอ้ยล้างจานเด้อพี่น้อง เสียงดังนิดนึง นั่งล้างจาน ล้างเสร็จก็จะ ไปดูแลคน ป่วยต่อนะคะ เอา ไปก็ได้ ขอบคุณพี่พรพรนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอลงไลน์ก่อนนะคะ